泰国素勒他尼纳山学校。
โรงเรียนนาสาร อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต 3
京剧脸谱。
หน้ากากงิ้วจีน
京剧脸谱是一种具有中国文化特色的特殊化妆方法。由于每个历史人物或某一种类型的人物都有一种大概的谱式，就像唱歌、奏乐都要按照乐谱一样，所以称为脸谱。关于脸谱的来源，一般的说法是来自假面具。京剧脸谱艺术是广大戏曲爱好者的非常喜爱的一门艺术，国内外都很流行，已经被大家公认为是中国传统文化的标识之一。脸谱的主要特点有3点：美与丑的矛盾统一，与角色的性格关系密切，其图案是程式化的。
หน้ากากงิ้วเป็นรูปแบบการแต่งหน้าเฉพาะที่มีลักษณะโดดเด่นและสะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจีน เนื่องจากตัวละครแต่ละตัวในประวัติศาสตร์ หรือในประเภทบทบาทที่คล้ายคลึงกัน มักมีรูปแบบการแต่งหน้าที่แน่นอน เปรียบได้กับการขับร้องหรือบรรเลงดนตรีที่ต้องดำเนินตามโน้ต จึงเรียกการแต่งหน้านี้ว่า หน้ากากงิ้ว หรือ เหลี่ยนผูสำหรับต้นกำเนิดของหน้ากากงิ้วนั้น ตามความเชื่อโดยทั่วไปมีที่มาจากหน้ากากโบราณที่เคยใช้ในการแสดงหรือพิธีกรรมต่างๆ ศิลปะหน้ากากงิ้วนับเป็นแขนงหนึ่งของศิลปะการแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ชื่นชอบงิ้ว ทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศ และได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน ลักษณะเด่นของหน้ากากงิ้วมีอยู่ 3 ประการหลักได้แก่ความกลมกลืนระหว่างความงามและความอัปลักษณ์ ความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับบุคลิกของตัวละครลวดลายที่ใช้ในการวาดหน้ากากมีรูปแบบตายตัวตามหลักเกณฑ์ที่เป็นแบบแผน
红色京剧脸谱代表忠贞、英勇的人物性格。
หน้ากากงิ้วสีแดงหมายถึงความจงรักภักดีซื่อสัตย์และกล้าหาญ
蓝色京剧脸谱代表刚强、骁勇、刚直不阿的人物性格。
หน้ากากงิ้วสีน้ำเงินหมายถึงบุคลิกที่แข็งแกร่งกล้าหาญและตรงไปตรงมา
黑色京剧脸谱代表正直、无私、刚直不阿的人物形象。
หน้ากากงิ้วสีดำหมายถึงความซื่อสัตย์ความเสียสละและความเที่ยงธรรม
绿色京剧脸谱代表顽强、暴躁的人物形象。
หน้ากากงิ้วสีเขียวหมายถึงแสดงถึงตัวละครที่เป็นวีรบุรุษ ลักษณะคนที่มีความหนักแน่น
白色京剧脸谱代表阴险、疑诈、飞扬、肃杀的人物形象。
หน้ากากงิ้วสีขาวหมายถึงคนชั่วร้ายทรยศหักหลังและขี้ระแวง
紫色京剧脸谱代表肃穆、稳重、富有正义感。
หน้ากากงิ้วสีม่วงหมายถึงความเคร่งขรึมความมั่นคงและความยุติธรรม
黄色京剧脸谱表示剽悍、凶残、阴险的人物形象。
หน้ากากงิ้วสีเหลืองหมายถึงคนที่มีอารมณ์รุนแรงดุร้ายและน่ากลัว ประเภทของตัวละครงิ้ว
戏曲行当。
งิ้วเซิงเป็นหนึ่งในสี่ประเภทตัวละครหลักของงิ้ว อุปรากรจีน เซิงหมายถึงตัวละครชายซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภท เช่น เหล่าเซิง ตัวละครชายสูงอายุ เสี่ยวเซิง ตัวละครชายหนุ่ม และอู่เซิง ตัวละครชายที่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ ตัวละครเซิงมักจะเป็นตัวละครที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และน่าเคารพนับถือ เช่น นักปราชญ์ ขุนนาง หรือหัวหน้าครอบครัว งิ้วตั้นหมายถึงตัวละครประเภทหนึ่งในงิ้วจีน โดย ตั้น เป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกตัวละครผู้หญิงในงิ้ว โดยเฉพาะบทบาทที่เป็นตัวนางเอกหรือตัวละครหญิงที่มีความสำคัญในเรื่อง งิ้วปักกิ่งมีการแบ่งบทบาทตั้นออกเป็น6ประเภทได้แก่ ชิงอี วาตั้น เตาหมาตั้น วาซาน อู่ตั้น และเหล่าตั้น สรุปได้ว่าตั้นคือตัวละครผู้หญิงในงิ้วงิ้วตั้น หมายถึงตัวละครผู้หญิงในงิ้วประเภทต่างๆ ซึ่งในอดีตบทบาทตั้นในงิ้วปักกิ่งมักแสดงโดยผู้ชาย ปัจจุบันบทบาทตั้นสามารถแสดงได้ทั้งโดยผู้ชายและผู้หญิง แต่ละประเภทของบทบาทตั้น เช่น ชิงอี วาตั้น มีลักษณะและบทบาทเฉพาะตัวในเนื้อเรื่อง ตัวหน้าลายออกเสียงว่าจิ้งหรือวาเหลียนได้แก่ตัวละครเพศชายที่มีอุปนิสัยโดดเด่น ลักษณะเด่นอยู่ที่การวาดลวดลายบนใบหน้า โดยมีแบบแผนเฉพาะตัวของงิ้วปักกิ่ง เรียกกันว่า เหลียนผู งิ้วโฉเป็นตัวละครตลกหรือตัวโกงในงิ้วปักกิ่ง แบ่งเป็นสองประเภทหลักคือเหวินโฉหรือตัวตลกฝ่ายบุญและอูโฉหรือตัวตลกฝ่ายบู นอกจากนี้ยังมีตัวละครตลกที่เรียกว่า โฉต้าน หรือ โฉผอจึก ซึ่งเป็นตัวนางตลก
脸谱涂色。
กิจกรรมระบายสีหน้ากากงิ้ว คำสั่งกิจกรรม ให้นักเรียนระบายสีหน้ากากงิ้วจีนตามลักษณะของตัวละครงิ้วที่ได้เรียนรู้ไป เช่นตัวละคร เปาจินจง หน้ากากสีดำ กวนอู หน้ากากสีแดง หรือ โจโฉ หน้ากากสีขาว เป็นต้น ขั้นตอนการปฏิบัติงาน นักเรียนแต่ละคนเลือกตัวละครงิ้วจีนหนึ่งตัวที่ตนสนใจหรือได้รับมอบหมายศึกษาลักษณะหน้ากากของตัวละครนั้นจากบทเรียนหรือสื่อการสอนที่ครูให้ใช้สีไม้ สีชอล์กหรือสีน้ำระบายลงบนภาพหน้ากากงิ้วที่แจกให้เขียนชื่อของตัวละคร และอธิบายสั้นๆว่าทำไมตัวละครนี้จึงใช้สีหน้ากากเช่นนั้น เช่น สีแดงแสดงถึงความจงรักภักดีและกล้าหาญ หมายเหตุ ให้นักเรียนพยายามใช้สีให้ถูกต้องตามแบบแผนงิ้วจีนสามารถตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมได้อย่างสร้างสรรค์ แต่ยังต้องอิงจากต้นแบบเวลาในการทำกิจกรรม 50 นาที ตัวอย่างผลงานหน้ากากงิ้วจีน นักเรียนทุกคนคะ ตอนนี้ให้สแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อเข้าไปเล่นเกมตอบคำถามเรื่อง หน้ากากงิ้วจีนจำนวน 15 ข้อ 15 คะแนนเมื่อเล่นเสร็จอย่าลืมบันทึกคะแนนหรือแคปหน้าจอคะแนนของตนเอง จากนั้นส่งให้เหล่าซือทาง LINE หรือ Google Classroom เพื่อให้เหล่าซือตรวจเช็คผลคะแนนด้วยนะคะ เหล่าซือขอให้ทุกคนโชคดี เล่นเกมให้สนุกและตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน และอย่าลืมทบทวนเรื่องหน้ากากงิ้วจีนกันด้วยนะคะ
同学们再见。